พาดูนะครับหมวกกันน็อกจัดโปรนะครับใบละ300ส่งให้ฟรีนี่300ส่งให้ฟรีนะครับเป็นพวกงานแบบนี้เลยอันนี้หมวกเด็กนะเป็นงานแบบอะไรนะสินค้ามีสิทธิบัตรนะครับสิทธิบัตรแท้นะครับนี่300ส่งให้ฟรีเป็นหมวกผมแบบ อะไรว่าเด็กเนี่ย อะไรวะไอ้มดแดงนะครับมีประมาณ1 2ใบ3ใบนะครับ2ใบแล้วก็มีแบบนี้นะครับนี่ก็หมวกเด็กนะนี่เป็นไซส์ M อะไซส์ M ประมาณไซส์โตใส่ได้ไหมก็ได้อะ เฮ้ยมันก็ใส่ได้นะพอโตมันก็ใส่ได้ครับมันไม่ใช่มันเป็น free size อะพวกเนี้ย นะเป็น free size นะครับก็เท่นะครับตัวนี้300ส่งให้ฟรีนะครับพวกนี้แล้วก็จะมีพวกนี้เป็นงาน วินเทจนะครับตัวนี้เป็นงานพวกหนังนะครับงานหนัง ก็จะมีคออย่างนี้ให้ เป็นคอบางเป็นหนังนะเป็นหนังนะครับตัวนี้ก็เป็น free size เหมือนกัน มันไม่ใช่หมวกเด็กนะจริงๆอะมันคือ free size ครับพวกเนี้ย นี่ใส่ได้ปกตินะ คือมันใส่ได้ปกติครับขนาดหัวผมเนี่ยไซส์ประมาณ XL นะใส่ได้ปกตินะครับเนี่ยก็จะมีหลายสายเป็นเงี้ยมีหลายสีนะครับเป็นงานหนังเหมือนกันนะครับแบรนด์ BM นี่เป็นงานหนังเป็นบวกพวกเวปป้านะครับจิราโน่นะครับลีดอะไรพวกเนี้ยนะครับนี่งานหนังนะครับ300ส่งให้ฟรีนะครับทุกใบนะครับหรือว่าแบบจ่ายตลาดนะครับนี่อย่างนี้นี่อย่างนี้นะครับปกติหน้าร้าน380นี่จัดโปร300ส่งให้ฟรีมีบางกระจังนะครับมีหลายใบสเปคขาวด้วยยี่ห้อดีนะครับ มีหลายใบ แล้วก็อันนี้อะไรนะมาไรเดอร์ ใช่ปะ นี่มาไรเดอร์โอ้ยเท่นะครับ300ส่งฟรี300กว่าบาทนะครับปกติ นี่แบบอย่างนี้ นี่มีหลายตัวที่สเปคขาวนะครับ300ส่งให้ฟรีนะครับ ชอบใบไหนนะครับแคปแล้ววงมาเลยนะครับนี่อย่างนี้ก็มีดำๆก็ได้นะครับ นี่ อย่างนี้300ส่งให้ฟรีทุกใบนะครับโละเลยโละให้เลยนะครับแล้วก็มีเห็นใบสีชมพูสวยปะ นี่โอ้ยใบนี้สวย มีตำหนิตรงนี้มั้งนะครับ300ส่งให้ฟรีทุกใบนี่เลยนี้น่าจะ400-500แพงอยู่ ใครจะเอาใบไหนนะครับแคปแล้ววงก็มีมาไรเดอร์อยู่นู่นอีกอันนึงนั่นนะครับอยู่นู่นอีกใบหนึ่ง300ส่งให้ฟรีใครสนใจนะครับแคปรูปทักหาแอดมินได้เลยครับด่วนนะครับมีแค่อย่างละใบมีแค่นี้นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับด่วนๆเลยพวกวินเทจนี่ก็ขายดีนะวินเทจปกติแพงมากนะครับวินเทจแบบงานหนังนี่ไปโอเคครับทักมา